We keep them righteous, don't be lacking in the field, bitch. Bow out. Bow out. Bow out.
อากาศยามเช้ามันช่างดีจริงๆเลยนะพ่อนะ
พ่อก็ว่าอย่างนั้นแหละ ตอนเด็กๆอ่ะพ่อเคยแอบดูแม่เจ้าอาบน้ำอยู่ ฝั่งหินโขดนู่นประมาณ3,000 ลี้ เจ้ามองไม่เห็นหรอก
3,000 ลี้
ต้องให้ข้าพาไป
ใช่เหรอเอาไว้วันหลังดีกว่าพ่อ เพื่อ
แต่
เป็นแนวทางที่ดีพ่อเพื่อผมจะหาเมียแถวท่าน้ำบ้าง
ใช่ เราต้องเอาไม้ไปหนึ่งอันนะ
ใช่เหรอแล้วฟาดเต็มหน้าเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้ว
มีหน้ากูได้ดั้งแหม่ขนาดนี้
นั่นแหละ พ่อกระแทกแม่เจ้าแรงไปหน่อย
<laughs> เอาล่ะ เรานี่เป็นเมืองจอมยุทธใช่ไหมพ่อ
ใช่ แน่นอนดูกล้ามพ่อดิ ใหญ่แค่ไหน
โอ้ใหญ่ใหญ่จริงพ่อแต่ถ้ากล้ามใหญ่แสดงว่าเจียวเล็กพ่อ
ว่าแล้วพ่อฉายากระโจ๊เพียว
ดูอย่างลูก
ไม่มีใครเทียมทานได้
อ๋อ
หมู่บ้านหลังนี้ โจรหน้าไหนก็ทำลายไม่ได้ ถ้ามีพ่ออยู่
โอ้พ่อแม่งโคตรโหด ผมไม่เคยเจอใครโหดเท่าพ่อดูหัวก็รู้แล้วแม่งติดหนังหัวเลย <laughs> หน้าอย่างกับฮิตเลอร์
<laughs> พ่อเคยเป็นเผด็จการมาก่อนต้องหนีเข้าป่า
โอ้ my god โอ้ เชื่อแล้วพ่อว่าเมืองเราอ่ะไม่สามารถมีใครโจมตีพวกเราได้
แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ทำโจมตีเมืองเราได้ นั่นดาบศักดิ์สิทธิ์นี่เอง ดาบฝีนงฝีนิกอะไรเนี่ย
ปีนิก
เขาเล่ากันมา ไม่รู้จักเลย
อ๋อ ไม่รู้จักแต่มันมีตำนานอยู่ใช่ไหมพ่อ
ตำนานมากเลย นานโคตรเลย
นานเลยใช่ไหม
นาน
แล้ว
มากจริง
โอเคพ่อ ไปหาอะไรทำกันดีกว่าพ่อ
บอกว่าอย่างนั้นแหละ
ช่างหัวฟินนงใช่ช่างหัวฟินนงฟินิกนะ
ไปเดินเล่นกัน
ช่างมันเราไม่ได้ใช้หรอกเพราะว่าหมู่บ้านเราช่างสงบศึกเอ้ยสงบ
ช่างมัน
ขนาดนี้ ไปกันเถอะเดินเล่นกันเถอะ
ไปเลย ไปเลย เดี๋ยวพ่อจะพาเจ้าไปดูโขดหิน ตอนที่พ่อ featuring กับแม่เจ้า
ได้เลยพ่อ
เอามาจะเฮ้ยกัน
และคืนนั้นก็มาถึงพ่อทำอะไรอยู่อ่ะ
พ่อนอนฟังวิทยุ FM อยู่
อ๋อนี่มันก็มืดแล้วสินะงั้นผมไปนอนก่อนนะพ่อ
ครับผม
ฝันดีครับพ่อ
สวัสดีครับลูก
ฆ่ามันฆ่ามัน ทำลายเมืองนี้เลยฆ่ามัน เอามัน ลุยไปลุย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 
ลูกตื่นท่าทางจะไม่ดีแล้ว
ครับพ่อเกิดอะไรขึ้นพ่อ
เกิดอะไรไม่รู้แต่ท่าทางไม่ดีแน่ เจ้าจงไปนำ คัมภีร์ ที่มีลายแทงค้นหาดาบฟินิกซ์
โอเคครับพ่อ
เจ้าจงไปตามหามันอยู่ตรงโขดหินขาวหน้าปากทางเข้าเมือง
โอเคพ่อผมจะพยายามหาเอาพ่อไว้ใจผมเหรอผมไม่เคย ทำอะไรอย่างนี้มาก่อน
เจ้าจำได้ไหมตอนสมัยเราเล่นดินน้ำมันกันอ่ะโขดหินสีขาวอ่ะปากทางเข้าเมืองอ่ะจำได้ไหม
โอเคครับพ่อผมจะพยายาม
เจ้าต้องไปตามหา
โอเคพ่อพ่อดูแลตัวเองด้วย ผมจะกลับมาอย่าตายนะพ่อ
โชคดีลูก
พวกโจรมันมาแล้ว
พวกเราไป
พ่อแอบในบ้านไป
ปล่อยมันเก็บมันไม่ดูเล่นกัน
<laughs> พวกเราไปจับพ่อมัน
พ่อข้าก็บอกว่าอยู่แถวทางเข้าหมู่บ้านนี่นาหินสีขาวที่เป็นโขดหินเดียวๆ มันอยู่ไหนนะ นั่นไง อยู่ที่นี่นี่เองสินะ อยู่ข้างใต้หินนี้ ครับ เดี๋ยวพ่อมึงแอบเก็บความลับอยู่ในนี้นี่เอง ไอ้สัตว์เอ้ย ไม่ใช่นะพ่อจำสับสนไหมเนี่ย เฮ้ยโดนต้มอีกแล้วสินะ แล้วข้าจะไปช่วยพ่อข้ายังไง ฮะ มีอีกอันหนึ่งนี่หว่า ดาบฟีนิกซ์อยู่ที่เมือง MT Massive อยู่ที่ไหนวะ MT Massive อยู่ที่นี่ไง ที่นี่นะ ที่จะมีดาบฟีนิกซ์ที่เราตามหาอยู่ ข้าจะไปเอาแล้วก็ช่วยพ่อของข้าเอาไว้ นี่เราโชคดีมากนะเนี่ยที่ไอ้ปืนซอย8แม่งให้ยืมรถมาไม่งั้นแม่งขับมาไม่ถึงเมืองนี้นั่นน่ะเอ้ยเลยไอ้สัตว์เลยใช่ไหม เลยนั่นไงกูว่าแล้ว เกือบลืมเข้าซอยป้าประนอม ไป เข้าซอยนี้แหละแล้วเราก็จะถึงเมือง MT Massive คือเอาตรงๆเลยนะนี่คือนอกบทนะไอสัตว์คือเขานี้แม่งไกลมากๆครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งผมขับมานานมากเลยไกลพอๆกับแอร์พอร์ตขับไปเซ็นทรัลลาดพร้าวทุยเกี่ยวอะไรไม่เกี่ยวนะฮะ โอเคกลับเข้าบทดีกว่า โอ้โหข้ารู้สึกเหนื่อยล้าจังขับรถไกลมากเลย โอ้ยข้างหน้ามีซอมบี้โอ้ my god ที่นี่มันมีปีศาจคำสาปเอาไว้นี่ ซอมบี้มากมายเหลือเกิน ข้าจะไปได้ไหมเนี่ย อยู่ตรงนี้ต้องลงแล้วแหละ ลงเดิน แล้วก็โกยนับ โกยนับสิจ้าโกยนับ เอาละ โอ้โห ผีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่เล่นๆ โอเค เราวิ่งหน้าตั้งดีกว่า โอ้โห ผีเยอะเลย เยอะจริงๆนะ โอเค วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ยสัตว์ อันนี้ผีวิ่งกูวิ่งแล้วไอ้สัตว์ กูมีแค่ไฟฉาย กูยอม กูยอม หยุด เออ หยุด โอเค เราว่าเราพ้นพวกผีแล้วนะ โอเค เราก็ เจอแล้ว เจอแล้วนั่นไง ข้าได้เจอแล้ว ดาบฟินิกซ์ใช่ไหม ขอให้ใช่ด้วยเถิด เฮ้ย มันหายไปไหนวะ เดี๋ยว เฮ้ย อ๋อ นั่นไง โอ้ my god ในที่สุดข้าก็เจอแล้ว ดาบนี้สินะ ที่จะช่วยหมู่บ้านของข้า เก็บแป้งเลย เหมือนมันเก็บแล้วมันง่ายดายเกินไปว่ะ เนาะ เอางี้ละกัน แผ่นดินไหว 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 ไม่นะ อย่า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย กับแค่จับดาบแค่นี้ ข้ารอดจากแผ่นดินไหวแล้วเนี่ย ช่างเหลือเชื่อเหลือเกิน โอ้ยหินทับข้าเต็มเลย โอเค เหลือเชื่อจริงๆ ว่าแต่ดาบของข้าล่ะ ดาบของข้าอยู่ไหน ดาบหายที่ไหนแล้ว อยู่ในช่องนี้ โอเค ข้าได้ดาบมาแล้ว ที่เหลือก็กลับบ้าน ไปช่วยครอบครัวและหมู่บ้านของข้า ข้าจะไปช่วยพ่อข้า ไอ้เหี้ยเดินไม่ได้ติด เดินกลับก็ได้วะ โอเค ข้าต้องเดินไปยังรถก่อนแล้วกัน ยานพาหนะของไอ้ปื๊ดซอย8 ถ้าข้าทำมันพังนี่ ข้าโดนด่ายับแน่นอน โอเค เดินทางกลับก่อน หวังว่าพ่อของข้าจะไม่เป็นอะไร โอเคครับ เรามานอกเรื่องแป๊บหนึ่ง คือที่ผมเก็บดาบเนี่ย คือผมสุ่มกล่องมาได้นะ ไม่ใช่มันมีดอกตรงนี้นะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเข้าใจผิด ดาบนี้มาจากแพทวันที่ 22 มีนาคม 2559 นะครับ ซึ่งเก็บ Dark Crystal 10 EA 10 อันนะฮะ เพื่อจะไปแลกกล่อง 1 กล่อง แล้วแต่ว่าดวงเราจะได้อะไรนะครับ แต่ผมได้ดาบกิฟฟินหาอะไร ฟินิก โอเค ขออภัยที่พูดผิดนะฮะ 10 อัน โอเค กลับเข้าสู่เนื้อเรื่อง โอ้ ผี ผีเต็มไปหมด ข้านี่กลัวผีจริงๆ หวังว่าพวกมันจะไม่ได้ยินเสียงเท้าของข้านะ โอเค เหมือนจะรอดแฮะ ซอมบี้พวกนี้ถ้าส่งเสียงดังมันจะ หันมางับเราทันที ช่างน่ากลัวเหลือเกิน หุบเขาแม่ประนอม ป้าประนอม พ่อประนอม พี่ประนอม น้าประนอมด้วยอ่ะ ไอสัตว์มาทั้งครอบครัวเลยไหม โอเค เดินทางต่อไป ไม่นะ พวกผีได้ยินเสียงข้าแล้ว ไม่นะ ขอล่ะข้าไม่อยากทำลายพวกเจ้า พวกเจ้าแค่โดนครอบงำทางจิตวิญญาณให้กลายเป็นซอมบี้ ไม่ โอ้ไอผีห่า ตบ กูเลยกระโดดฟันให้ท่านผู้ชมได้ดูในมือผมคือฟินิกซ์เบด มีถึงกับ150 damage วันนี้ผมกำลังสดต่อไป แต่ไอสัตว์ในมือกูไม่มีดาบมีประกายไฟ โอ้เย็ดโนกูรับได้ยังไง กูก็ไม่รู้ว่าตอนนี้กูนั้นเป็นใคร อาจจะเป็นเด็กฮิปฮอปหัวเกรียน ไม่ใช่เรามาจับหัวผมในเกมแม่งโคตรเนียนอ่ะ <laughs> โย่ไปตีผีโชว์ดีกว่าโย่ ว่าไงไอ้พวกผีกูให้สองรับรองมึงเจอกูรับรองว่ามึงต้องพยองอ่ะ กูนั้นให้มึงหมดเมืองเลยเองหน้าหนอน วันวันเอาแต่เห่าเอาแต่หอน หมดเมืองไหมจ๊ะอุ๊ตกข้างกูข้างหลัง ตอนนี้กูอยากกับเด็กเล่นหนังบ่นไปมั่วๆบ่นไปซั่วๆกลับบ้านดีกว่าครับตอนนี้ ไม่ไหวผีแม่งเยอะเสียเวลาไปช่วยพ่อกูดีกว่า ไปโย Let's go let's go heavy up yo man yo yo ฮับฮับ yo ฮับฮับบูมบูมบูม โอ้ไอสัตว์ขับไม่ถึงไหนรถก็จะพัง ดวงนี่กูทำด้วยอะไรอ่ะอ๋อ รู้สึกว่า ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่มีเลือดไหลด้วย เกิดอะไรขึ้นกับตัวเราเนี่ย รู้สึกอ่อนเพลียจัง รู้สึก คล้ายจะเป็นลม ต้องการพิมเสนน้ำตาถ้วยทอง มิตรคู่เรือน อะไร กูไม่รู้อะไรคู่บ้านช่างแม่งกูรู้สึกว่ากูกำลังจะตาย หรืออะไรสักอย่าง รู้สึก หน้ามืดตามัวตอนนี้ ไม่ไหว เป็นลมก่อนดีกว่า ที่นี่ที่ไหนเนี่ย แต่ข้ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ข้าจำได้ว่าข้า โอ๊ย เวียนหัวเหลือเกิน น้ำน้ำน้ำข้าหิวน้ำ
เจ้าทำอะไรอ่ะ
เออ ฮะ เจ้าคือใครน่ะ
ข้าคือคนที่ช่วยเจ้าเอาไว้ไง
ใช่เหรอ
ใช่สิ
ข้าเป็นอะไร
เจ้าได้รับบาดเจ็บสาหัส ข้าช่วยเจ้าเอาไว้ เจ้าไปทำอะไรมาน่ะ
ใช่ เออ ข้าบอกไม่ได้หรอกมันเป็นความลับอันที่จริงอ่ะข้าได้ไปเอาดาบมา จากยอดเขา เหลียงซาน ซึ่งมันเป็นยอดเขาที่ไกลมากจากตรงนี้ ข้าได้เดินทางเดินเทินดานทุยเดินทางมาไกล มากมายก่ายกอง และข้าได้สู้กับพวกผีห่า อะไรประมาณนั้นแหละแต่ข้าต้องการดาบนั้น มากเลยเพราะว่าข้าจะเอาไปช่วยหมู่บ้านของข้าเพราะหมู่บ้านของข้าโดน โจรป่า วานอนวายุ มายึดครองไว้ แต่ข้าก็ได้ดาบนั้นมาฮะ ทำไมมันไปอยู่กับเจ้าอ่ะ
ก็ข้าเห็นมันตกอยู่ข้าก็เลยเก็บมา
ใช่เหรอ
ใช่สิ
ข้าขอคืนได้ไหมมันสำคัญกับข้ามากเลยนะ
สำคัญยังไง
ข้าจะเอาไปช่วยหมู่บ้านของข้าไง ได้โปรดเถอะแม่นาง คืนเถอะ ไอสัตว์เงียบต่อยแม่งคืนไหมไอ้ฮะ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 เอาดาบของข้าคืนมา เอาดาบของข้าคืนมาได้โปรดแม่นางข้าเหนื่อยแล้วข้ารู้สึกว่าบาดแผลของข้ากำลังจะฉีก ได้โปรดคืนข้าเถอะ
ข้าจะคืนดาบให้แก่เจ้าก็ได้
โอ้ขอบคุณมากเลยแม่นาง
แต่เจ้าจะต้องกลับมาหาข้าที่ตรงท่าน้ำนี้
มันพูดเหมือนกับพี่มากขาเลย เอ้ยแม่นางนาคได้เลย
ข้าจะรอเจ้าอยู่ตรงท่าน้ำนี้
ข้าจะ ได้เลยข้าสัญญาข้าจะ มาหาเจ้าที่ท่าน้ำนี้
งั้นเจ้าก็เอาไปได้
ขอบคุณมากแม่นาง
และเอาอันนี้ไปด้วยคุ้มครองเจ้า
มันคืออะไรครับ
มันคือหิน
ฮะ หินฟินิกคริสตัล มันจะเพิ่มพลังกับดาบของข้าเจ้าไปเอามาจากไหนอะ
ใช่แล้ว ข้าก็เก็บได้อีกเหมือนกัน
ฮะ เจ้านี่มีอะไรลึกลับ เยอะนะเนี่ย แต่ก็ยังไงก็
แน่นอน
ขอบคุณมากแล้วกัน สำหรับ การช่วยเหลือครั้งนี้ เออข้าลืมไปเลยแม่นางชื่ออะไร
<laughs> ข้าชื่อ เหมียวเหี่ยว
อุ้ยทำไมชื่อของเจ้า คล้ายกับข้าเชียงนี้
เจ้าล่ะชื่ออะไร
ชื่อเจียวเหี่ยว
และเหี่ยวจริงๆไหมข้าขอดูหน่อย
เอ้ยเดี๋ยว
<laughs>
แล้ว แสดงว่า เราอาจจะเกิดมาคู่กัน ข้าสัญญาข้าจะรอดชีวิต จากกลุ่มวานอนวายุให้ได้ และจะกลับมาหาเจ้า ภายในเร็ววันนี้ ลาก่อน
ได้
เอ้ยเดี๋ยวเจ้ามี พาหนะให้ข้าไปหากลุ่มวานอนไหม ข้าลืมเลย
ข้ามีรถน่ะ
ไหน รถของข้าเพิ่งพังตะกี้นี่
<laughs>
เจ้าไปเอามาจากไหนน่ะ
กูจอดไว้ไหนฟะ
ขวามือกูยังเห็นเลยไอ้ห่า
<laughs>
เจ้าไปเอามาจากไหนน่ะ
ข้าเก็บได้น่ะ
อีกแล้วเหรอ ทำไมมึงดวงดีจังวะมึงเก็บของได้ทุกเรื่องเลย ขอบคุณมากข้าจะไม่ลืมบุญคุณนี้และข้าจะกลับมาหาเจ้า แล้วเจอกัน แล้วเจอกันภายในเร็ววันนี้
เอาคัมภีร์ดาบฟินิกซ์มา
ความฟรีฟินิก
ข้าไม่รู้เรื่องเจ้าพูดเรื่องอะไร
จะเอาไปไว้ที่ไหน
เจ้า
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยข้ายอมแล้ว
ถ้าเจ้าไม่อยากตายเอาคัมภีร์มาให้ข้า
ข้ายอมแล้วข้ายอมแล้วหยุดก่อนหยุดก่อนข้าชักแล้วข้าไม่ไหวแล้ว
เอามา
ข้ารู้นะว่าเจ้ามี
มาเดี๋ยวนี้วางวัด
ข้ายอมแล้ว
เอามา
เจ้าจะบอกดีๆหรือเปล่า
ข้าไม่รู้เรื่องเจ้าพูดถึงอะไร
จะต้องเจ็บตัวก่อนใช่ไหม
ข้าเรียกลูกชายมานะพวกเจ้าจะหนาว
ข้าไม่กลัว
เรียกมาเลย
ไปเรียกมาเหอะ ไปเรียกมาเลยให้ทั้งพ่อทั้งลูกไปเอามา
ข้ายอมแล้วพวกเจ้าลุมข้าทำไมเนี่ยเดี๋ยวข้าเรียกลูกข้ามาแล้ว
ช่วยหยุด
เรียกมาเหอะ
หยุดเดี๋ยวนี้
ข้ามาแล้ว
ใครมาวะ
ข้ามาช่วยพ่อข้าแล้วข้าคือเจียวเหี่ยวเป็นลูกของโจ๊ะเหี่ยว ข้ามีดาบฟินิกซ์ข้าไม่มีทางแพ้พวกเจ้าแน่นอน
อย่าไปกลัวมันไป
เออ
มา
อะไรหรือ
มา อ่ะ
ลูกข้า
เดี๋ยว ตามบทกูต้องชนะไม่ใช่เหรอวะ ไม่กูตายง่ายจังวะ เกิดอะไรกับร่างกายของข้า อ๋อ
และเอาอันนี้ไปด้วยคุ้มครองเจ้า
เพราะว่าหินฟินิกคริสตัล ที่แม่นางเหมียวเหี่ยวได้ให้ข้าไว้ มันทำให้ข้านั้นเป็นอมตะและเกิดมาอีกครั้งหนึ่ง อย่างกัดนกฟีนิกซ์ อันนี้แหละข้าจะ ล้างแค้นที่พวกมันทำกับข้าเมื่อตะกี้ เอาละพูดแล้วของขึ้น ลุยแม่งเลยละกัน หยุดเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
ลูกข้าช่วยข้าด้วย
เอามันมาว่ะ
ดูมันเอาหน้ากากครอบปากหมามาใส่ให้ข้า
เดี๋ยวขอไปดูหน้าพ่อกูก่อน ให้ตายเถอะ มึงทำกับพ่อกูอย่างกับหมาเดี๋ยวกลับบทกูก่อนกูไม่ไว้ชีวิตพวกมึงแน่มึงทำกับพ่อกูอย่างนี้ กูให้พวกมึงหมดเลย
เยอะกว่า
เองเองเอง
เดี๋ยวพ่อเป็นคน
กินไป ลุย
ว้า เอาฟันไม่โดน เอาไปรีเลย
เยี่ยผีหลอกไอ้สัตว์ฟันว่าว
ไหนวะ
รีไปเดิน มา
เอาไปกินไปตบ
ว้า
เฮ้ย
เออ
ไอ้กินล่วงว่ะพวกเรา
เก่งมากลูก
พวกเราเตรียมพร้อม
ไป
ลูกน้องพวกมึงกระจอกเกิน
เฮ้ย
360 องศา ข้าหมากระแทกแมว
เย้ ลูกชายข้า
พ่อข้ากลับมาแล้วแล้วข้าจะไม่ทำให้ ใครหน้าไหนมาทำกับพ่ออย่างนี้อีกแล้วได้โปรด เอาที่ครอบปากออกเดี๋ยวนี้
เองเอง
เดี๋ยวพ่อเป็นคนสุดท้ายแล้วหมู่บ้านโคโนเฮะ ก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง แม่น้ำที่แม่นางเหมียวเหี่ยวรอข้านั่นอยู่แถวไหนนะ น่าจะอยู่แถวนี้นี่นะนั่นไง แม่นางเหมียวเหี่ยว
เจ้าเป็นใครน่ะ
ข้าเอง เจียวเหี่ยวไง
เจียวเหี่ยว
ข้ามาตามสัญญาที่เจ้าให้ไว้แล้ว
ข้ามารอที่นี่ทุกวันเลยนึกว่าเจ้าจะไม่กลับมาแล้ว
ข้าต้องกลับสิ เพราะว่าข้าเป็นคนชอบทำตามคำสัญญา เพราะฉะนั้นข้ามีอะไรจะบอกเจ้า
ว่า
ตายสิ เป็นแนวทางที่ดีพ่อเผื่อผมจะหาเมียแถวท่าน้ำบ้าง
ใช่ เราต้องเอาไม้ไปหนึ่งอันนะ
ใช่เหรอแล้วฟาดเต็มหน้าเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้ว
นี่ สุดท้ายแล้วเจียวเพียวและเหมียวเพียวก็ได้แต่งงานกัน ตามคำสั่งสอนของพ่อเจียวเพียวที่จะต้อง เผยรักแท้ด้วยการฟาดหน้าไปเต็มๆบาย